นี่ ต้นลิ้นมังกร ไม่อยู่บ้านหลายวันแต่น้องรดน้ำให้อยู่นะ นี่ไม่เคยเห็นว่าต้นลิ้นมังกรมันออกดอก เป็นแบบนี้นะ นี่งามมากเลยสวย และอีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ลิ้นมังกรจะเป็นอะไรนางคุ้มนางคุ้ม นางคุ้มก็เรียกว่าเป็นชื่ออีกชื่อก็คือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนี่ เป็น มันออกดอกเป็นสีขาวนี่ สวยงามก็เพิ่งเคยเห็น แต่เคยเห็นบ้านคนอื่นเขาว่ามีดอกอยู่ นี่แต่บ้านเรานี่เพิ่งจะมีดอกนี่สวยมากเลย แล้วนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้จะเป็นกวักมรกตนะ อันนี้ก็จะเหมือนดอกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสังเกตอีตอนบานอีกหน่อยนะ น่าจะเป็นดอกนะสังเกตดูแล้วนี่ อันนี้ปีนี้ต้นไม้ไม้มงคลออกดอก ที่บ้านก็3อย่างแล้วตรงนี้ ต้นนี้มีออกดอกไหม อันนี้ไม่มี อ้าว
แล้วอีนี่ไง